สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ตลาดกรมศุลกากรคลองเตยนะคะ วันนี้เรามาดูร้านขายการ์ตูนจำลองตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ น่ารัก ซึ่งอันนี้เป็นที่โปรดปรานของนุ้ยเองนะ นุ้ยจำได้นะ อันนี้ด็อกเตอร์สลัม อาราเล่ เดี๋ยวดูอาราเล่ อาราเล่ยิ้มแป้นแลนเลย เห็นไหมเห็นไหมอาราเล่ มีซูเปอร์แมนนะ ด็อกเตอร์สลัมห้าร้อยเก้าสิบซูเปอร์แมนห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ชื่ออะไรวะนุ้ยลืมชื่อไปแล้ว แต่อันนี้อาราเล่นะคะอาราเล่ตัวเล็กหน่อยนะห้าร้อยเก้าสิบนะ นี่อาราเล่ล้วนๆเลย อันนี้คือนุ้ยชอบมากเลยนุ้ยชอบอาราเล่รู้ไหมอาราเล่นี่เป็นการ์ตูนในดวงใจเลย มันน่ารัก เป็นคนโปรดของนุ้ยเลยนะ อืมแล้วก็อันนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะนุ้ยก็ลืมชื่อไปแล้วเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ ตัวนี้ชื่ออะไร กัจจัง เออใช่ กัจจัง แล้วนี่ดูตระกูลนี้ เสียดายมากเลย มันมีตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะเขาขายไปแล้ว อันนี้ตัวเล็ก ไอ้นี่ใจแอนเนาะ อันนี้ตระกูลตระกูล เอ่อ โด ตระกูลโด ตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่ ไปไหนแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไร ไซโกะ น้องใจแอนใช่ไหมลืมชื่อ เออ อันนี้เป็นน้องสาวของใจแอนเนาะ นี่ แล้วก็มีตัวนี้น่ารักมากมาย น่ารักจริง ๆ นะชอบมากเลย โอ้ไม่รู้จะชอบอะไรขนาดนั้น นี่นะคะ แล้วพวกนี้คือเป็นพวกอะไรอะพี่ตระกูลอะไร
เป็นจุ่มค่ะ
ฮะ
เป็นแบบจุ่ม เป็น figure ใช่
จุ่ม
เป็นตัวแข็งอะค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ เป็น figure อย่างนี้
ใช
เออ่เนาะเรา
จะต่างกับพวกนี้ พวกนี้จะเป็นพวกพวงกุญแจอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พวงกุญแจ อ๋ออันนี้เป็น
ใช่ อันนี้พวงกุญแจ
figure เราไว้ตั้งโชว์นะอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
อันนี้เป็นพวง โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
ใช่
อันนี้ตระกูลหมีภู
เนี่ย นี่
อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ อ๋อคือมันจะมีหลายลาย
ใช่เนี่ยค่ะ ใช่ ก็คือในจุ่มหนึ่งก็ต้องวัด
นี่
test ดวง <chuckles>
อ๋อ อันนี้คือสุ่มใช่ไหม หมายถึงเรา
ใช่อันนี้คือตัวอย่างให้ดูค่ะว่าเป็นของ
เราจะไม่รู้ว่าในกล่องมีอะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้โห นี่มันน่ารักมากมาย อุ้ยน่ารักจริงๆอ่ะ
น่ารัก อียอ
ใช่ใช่ นี่มันมีหลายตัวมากๆเลย อียอ มีแมว
แมวเออ เนี่ยแหละ แมวสักอย่าง แม่ค้าก็ไม่ค่อยรู้ชื่อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ เออ ไม่ใช่หรอกชื่อมันเยอะนะ
อันนี้น่ารักใช่ค่ะใช่น่ารักน่ารัก
เราจะจำชื่อไม่ได้เลยอ่ะ จำชื่อไม่ได้ เอาตรงๆ
แบบเยอะมาก
อุ้ยตายที่รักที่รักล่วงล่วงล่วง
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วอันนี้คือบูบูเหรอ
บูบูโค เป็นพวงกุญแจเหมือนกันค่ะ
แล้วนี่พวงกุญแจไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะ บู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  go luck to you good luck to you พูดผิด good luck to you อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอ๊ะใส่ชุดไทย
นี่เป็นพวงกุญแจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวงใหญ่ใหญ่
<chuckles>
<laughs> แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เหมือนกันค่ะ
อุ้ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่เราอยู่ที่กรมศุลกากรคลองเตยนะคะ นี่ตัวนี้น่ารักมากว้ายสีมันพาสเทลมากเลยอ่ะดูสิ
น่ารัก สีน้องน่ารักมาก
อันนี้ห้อยห้อยกระเป๋านะคะ
เนี่ยใช่ค่ะ เป็นพวงกุญแจเนี่ยค่ะ มีมีสายให้พร้อม
ใช่ โอ้ยมีสายพวงกุญแจให้พร้อมนะคะ
ใช่
โอ้ยน่ารักมากมายอ่ะ แต่ระวังนะไปเจอ
สีเขาละมุน
ไปเจอหมาตำรวจบนรถไฟฟ้านะเขาจะขอนะ
<chuckles> ใช่ใช่ถูกต้อง <chuckles> น้องเขาเอ็นดูค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเขาชอบมากเลยนะ
เอ็นดูบูบู ชอบมาก ใช่เขาได้ไปเขาดีใจเลยค่ะ
โอ้อยากได้ ใช่ไหม โอ้โหถ้าไปเจอนะ ไปเจอ
เขาเล่นของแพง
เออ ไปเจอนี่น้องจะขอนะฮะ ถ้าขึ้นรถนะ <laughs> มันน่ารักน่ารักมาก
เล่นของแพง
เอ้ย แต่อันนี้หมายถึงว่าอันนี้ก็จะเป็นตามกล่องใช่ไหม
เป็นพวงใช่เป็นพวงกุญแจเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ชีวิต
เดี๋ยวนี้พวงกุญแจ
ทำไมเด็กรุ่นใหม่เขาเล่นอะไรฟุ้งฟิ้ง
ของเล่นเขาของเล่นเขาเยอะมากเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่นี่เขาฟุ้งฟิ้งอ่ะ
เป็นประมาณนี้
รุ่นเราไม่มีนะ รุ่นเรามีอาราเล่อยู่ในทีวี
ใช่ ไม่ใช่ถูกต้อง
โอ้ยตายแล้วมันน่ารักนี่มันมีหลายรุ่นนะ
น่ารักตอนนี้ก็น่ารักค่ะ จับได้นะคะ จับได้จับได้
นี่มันมีหลายรุ่นมาก
อะไรนะคะน่ารักน่ารักนะคะ
โอ้ยชอบจังเลย มันมีหลายรุ่นเหลือเกิน เนาะ มันมีหลายรุ่นมากมายเลย ค่ะ เราดูของเล่นราคาแพงนะคะ อันนี้ดูนี่นะ
อันนี้คือตัวนี้
อันนี้ตัวนี้นะคะ มาจากกล่องนี้นะคะ ก็คือลูกค้าซื้ออะไรก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้นะว่าจะได้ตัวไหนในหกตัวนี้ แต่อันนี้คือกล่องสุ่มตัวอย่างอยู่ว่าตัวนี้เขาสุ่มออกมาแล้วได้ตัวนี้เป็นตัวอย่างตัวหนึ่ง กล่องอื่นไม่ได้แกะนะคะ แกะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ดวงแล้วว่าเราจะได้ตัวไหนในหกตัวนี้ อุ้ยน่ารัก
น่ารักหมดเลย
อุ้ยจริงๆมันน่ารักทุกรุ่นนะ เอาจริงๆนะน้ำลายไหลทุกรุ่นเลยว่ะ ถ้าคนชอบตุ๊กตานะ ทีนี้เรามาดูสติท โอ้โห มีตั้งแต่ไซส์น้อย อันนี้ลูกพ่อแม่ ปู่ย่าตายายใหญ่โตใหญ่ไปถึงใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใหญ่มากค่ะตอนนี้
โอ้ยตายแล้ว
เจ็ดสิบเซนค่ะ
อุ้ยสูงมากเลยอ่ะ
ขนาด มากเจ็ดสิบเซนตัวนั้นขายดี ตัวใหญ่ขายดีค่ะ
โอ้ยนี่เราดูตัวเล็ก
ตัวนี้เป็นพวงกุญแจค่ะ
อันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะสติ๊ก
เนี่ยค่ะจะมีแบบนี้
ก็สุ่มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเล่นวิธีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแกะกล่องมาแล้วเจอตัวสีเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะ แกะกล่องมาแล้วเจอตัวสีเขียว ส่วนข้างในกล่องนี้แล้วแต่นะว่าเราซื้อแล้วเราจะได้อะไรในเจ็ดตัวนี้นะ มีทุกสี ชมพูครีมอะไรเนี่ย หลับตาลืมตาด้วย นี่มีทั้งหลับตามีทั้งลืมตา ของเล่นสมัยใหม่นี่มันน่ารักฟุ้งฟิ้งทีเดียว อันนี้น่ารักมาก มากมายซื้อเป็นของขวัญนะ ราคาก็โอเคนะ จับต้องได้ราคาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นของขวัญให้คนอื่นได้อ่ะ รับรองผู้ชายผู้ชายจีบสาวนะ
อ่าใช่
ซื้อให้นี่ถูกใจใช่เลยนะจ๊ะ
ถูกใจ
ถูกใจใช่เลย นี่นะคะมีตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยยันตัวเบิ่มเทิมแม้เสียดายไม่เจอใจแอนตัวยักษ์เข้าไปซะแล้ว อืม ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ อะไรจังๆไหม
ไม่มั่นใจเดี๋ยว
ดูแม่ค้าก็ลืมว่ะ <laughs> แม่ค้ายังไงวะลืมเหมือนกันเว้ย
จำชื่อไม่ได้มันเยอะมาก
อ่า นี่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 ดูดูรุ่นนี้ รุ่นนี้ลูลู ลูลูนี่เป็นน้องหมู เดี๋ยวก่อนนะจะให้ดูนะ
ยังไม่ได้ไปเดินมินิ
ถ้า ถ้าสุ่มกล่องนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งมีอยู่หกหกสีนะคะหกตัว
เป็นอันใหญ่ๆอ่ะ
ก็แล้วแต่นะว่าใครจะสุ่มได้อะไรนะ ซื้อไปก็ ไปกรีดกราดลุ้นเอาลุ้นเอาเองนะ
ว่าอันนั้นมันใหญ่
นี่ อันนี้ตระกูลหมูนะ ลูลูนี่เป็นหมู
ได้
จะเป็นหมูในหกตัวนี้นะ กล่องไหนเป็นตัวสีอะไรก็ไม่รู้นะคะ สุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวดูสุ่มตัวนี้สิ Nui Nui เออสุ่มตัวนี้ก็น่ารักนะ อันนี้สุ่มตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ตัวนี้ชื่อ Winter Symphony อันนี้เป็น Winter Symphony เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อนนะว่าหกตัวนี้มีอะไรมั่ง นี่พวงกุญแจนะ พวกนี้คือพวงกุญแจทั้งสิ้นนะคะ จะเป็นพวงกุญแจยักษ์ นี่ ถ้ากล่องนี้ก็จะเป็นสุ่มตัวนี้ สุ่มหกตัวนี้นะ ฝากซื้อได้นะคะ ถ้าใครอยากจะฝากซื้อให้สาวๆเนี่ย โอ้โห รับรองชอบเลย นี่ อาลาเล่ แต่กัจจังก็น่ารักนะ กัจจังนี่ตัวใหญ่ใช้ได้เลย นี่กัจจังกัจจังตัวใหญ่ใช้ได้
ร้อยเก้าสิบงานดีนะคะ
นี่นะคะ สวยๆ สวยๆ อาลาเล่น่ารักสุด
ตอนนี้ไม่มี ใช่แล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ชอบสินค้าตัวไหนถามได้นะคะ อยู่กรมศุลกากรคลองเตยวันศุกร์
สามารถตัวห้อยกับตัวป้า
ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ